สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะอ่ะวันนี้เรามาดูผลฮานอยกันสักหน่อยนะคะเนาะ ฮานอยในวันที่ 20 นะคะ ผลออกนะคะ703 ข้างล่าง 55 นะคะเนาะ อ่ะ แอดให้เด่น 4 นะคะ ไม่มานะคะ ลอง 5 นะคะอ่ะเข้าในชุดลองกันนะคะเนาะวันนี้เนาะส่วน 9 ไม่มานะคะเนาะ ในคู่ชุดนะคะ แอดให้เพื่อนๆนะคะ ที่ 02 03 21 23 24 37 และ 28 นะคะเนาะ อ่ะเข้าเต็มๆนะคะวันนี้เนาะในโซน บนนะคะกับฮานอยพิเศษนะคะเนาะ วันนี้โดนกันไปเต็มๆนะคะ ถูกกันไปเต็มๆนะคะวันนี้เนาะส่วนปกตินะคะออกกันที่ 9 6 7 นะคะข้างล่าง อ่ะ80นะคะขออภัย อ่ะ80นะคะ แอดให้เด่นนะคะที่8มานะคะส่วน3ในชุดรองไม่มานะคะมาเข้าโซน0กันเนาะ แอดไม่ได้เลือกโซน0ให้กับเพื่อนๆนะคะ มาดูในคู่ชุดนะคะ6 7แอดไม่ได้เลือกนะคะแอดเลือกที่68นะคะเนาะไม่มีนะคะ อ่ะในโซนนี้ชุดบนไม่มีนะคะส่วนในชุด ล่างนะคะ แอดเลือก2882เนาะ ไม่ได้เลือก08นะคะ80ให้กับเพื่อนๆนะคะ ขออภัยจริงๆนะคะเนาะ หลุดกันไปในฮานอยปกตินะคะ อ่ะมาดู VIP นะคะ7 8 8นะคะ ข้างล่าง อ่ะ47นะคะเนาะ แอดบอกเพื่อนๆนะคะว่าในชุดนี้จะติดเบิ้ลเนาะแอดให้เบิ้ลที่33กับ22นะคะ ขออภัยเนาะ มาเข้าเบิ้ล88นะคะ แอดไม่ได้เลือกให้กับเพื่อนๆนะคะขออภัยจริงๆเนาะ อ่ะ ในชุดเด่นนะคะ2ไม่มานะคะ0รองไม่มา1ไม่มานะคะในชุดนี้เนาะ ส่วนในชุดนะคะแอดมีที่47แอดไม่มีนะคะเนาะ ไม่ได้เลือกนะคะแล้วก็ไม่มีหลุดกันไปนะคะเนาะ มาติดในชุด88กันนะคะ มา ไม่ให้เสียเวลานะคะเรามาเริ่มชุดใหม่กันเลยนะคะในวันที่21เนาะ ชุดแรกกันวันนี้เลยนะคะ โซน0มาเลยนะคะ02นะคะ01นะคะ03นะคะ04นะคะ05นะคะและ06นะคะ07นะคะ08นะคะ09นะคะเนาะอ่ะ ขออภัยตกขอบนิดนึงเนาะ พยายามเลื่อนนิดนึงนะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ มาโซนสาย6กันนะคะ63 64นะคะ65 66นะคะ67นะคะ68นะคะ และ69นะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ มาสาย5กันนิดนึงเนาะ54นะคะ56นะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ แอดขอเพิ่ม1ตัวนะคะก็คือ62นะคะ81นะคะ82นะคะ83 84 85 86 87 88และ89นะคะเนาะ อ่ะโซนนี้นะคะในโซนสาย8ขอเพิ่มนิดนึงนะคะ73นะคะ74นะคะ75นะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ4884นะคะเนาะอ่ะอันนี้มีแล้วเนาะไอ้ขออภัยนะคะเนาะ อ่ะท่านใดอยากติดเบิ้ลๆนะคะ เบิ้ลๆวันนี้จะมีอยู่ที่22 44 66นะคะ77และ99นะคะวันนี้นะคะในโซนเบิ้ลจะมีประมาณนี้เนาะอ่ะ มาดูชุดเด่นกันเลยนะคะวิ่งเด่นนะ วิ่งเด่นพิเศษนะคะอยู่ที่0 4 7นะคะมี0มี4มี7นะอ่ะโซนต่อมานะคะ0 2 6นะคะ โซน VIP นะคะ จะมีอยู่ที่2 3 8นะคะ อ่ะ ติดกันไปในวันนี้นะคะเนาะ อ่ะขอซูมนิดนึงนะคะ อ่ะ วันนี้ได้เลขเรียบร้อยนะคะ มาเลือกกันเลยนะคะ เด่นนะคะ ติดอยู่โซน0นะคะ และ4นะคะเนาะ เด่น0รอง4นะคะปกตินะคะ0นะคะและ6นะคะ เด่น6รอง0นะคะโซนต่อมานะคะ VIP 8และ2นะคะ อ่ะเด่น8รอง2วันนี้นะคะ ชุดนี้นะคะขอเลือกเลยที่04นะคะ63นะคะ07นะคะ74นะคะและ เบิ้ลนะคะก็66นะคะเนาะ อ่ะ แอดเลือกโซนนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะ โซนต่อมานะคะ81นะคะ82นะคะ68นะคะ08นะคะ09นะคะ 62นะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ83นะคะ84นะคะ86นะคะ และ4664นะคะเนาะ อ่ะวันนี้เลือกเสร็จเรียบร้อยนะคะเนาะ เน้นๆกันเน้นๆนะคะวันนี้เน้นกันอยู่ที่04นะคะ07 09นะคะ86นะคะ4664นะคะและ84นะคะ1 2 3 4 5 6วันนี้จะ6ชุดนะคะเนาะ อ่ะ6ชุดเบิ้ลๆติดไปนะคะก็คือ66 77นะคะเนาะ อ่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับชมสูตรหวยลาวกันต่อเนาะ อ่ะวันนี้ลาคลิปนี้ไปนะคะสวัสดีค่ะ